This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
พาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น2ครับ โซนกรุงเทพและภาคกลาง BCC เทโรครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรังสิต FC
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
หลังจากนั้นครับทางด้าน BCC ครับได้ลุ้นเหมือนกันครับจังหวะออกมาตัดบอลพลาดครับของปัญญวัฒน์ทองแก้วแล้วเป็นทางด้าน BCC ยิงสวนลูกนี้ครับธรรมวุฒิรุ่งเรืองครับ บอลออกหลังไป หลังจากนั้นเนี่ยจังหวะฟรีคิกของสุรศักดิ์วงชัยแล้วเนี่ยครับ นักเตะของทางด้าน BCC ครับไปชนผู้รักษาประตูของเราครับแล้วก็เป็นทางด้านสัญชัยโนศิลาครับแปลง่ายๆลูกนี้ครับ โอ้โห เป็นประตูขึ้นนำของ BCC เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีประตูเพิ่มครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเป็น BCC ที่นำรังสิต FC อยู่ 1-0 ครับ กลับมาสู้กันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ BCC เจ้าบ้านครับเปิดเกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นเลยครับ แล้วจังหวะลุ้นโยนเข้าไปจังหวะนี้ครับแม่ ธนเศรษฐ์ได้มงครับแต่บัญญวัฒน์นี่ยังไวครับปัดบอลพ้นคานไปได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมบัญญวัฒน์เลยครับ หลังจากนั้นครับทางด้าน BCC ได้ลุ้นอีกครั้งจังหวะยิงของรัชนนท์ผางแก้วครับโอ้โห เซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมครับเติมเกมขึ้นมายิงแต่ลูกนี้ครับไปชนสองเสาเลยครับพลาดกันได้ประตูที่2ไปครับ จังหวะบุกของ BCC ในครึ่งเวลาหลังมีอย่างต่อเนื่องเลยครับแล้วลูกยิงลูกนี้ครับ แม่ยังเซฟไปได้ครับเจรบสำเภาดียิงลูกนี้ครับแล้วบอลเด้งมาอีกทีสุรศักดิ์วงชัยยิงก็ยังติดเซฟบัญญวัฒน์ครับโอ้โห เซฟ2จังหวะติดกันเลยครับ ทางด้านรังสิตครับพยายามจะเปิดเกมรุกสู้และจังหวะแปรลูกนี้ของทศพลชมชนครับสุดท้ายไปเข้ามือผู้รักษาประตูของ BCC ครับ ช่วงเวลาที่เหลือครับทางด้านรังสิตพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างหนักครับแต่สุดท้ายทำประตูตีเสมอไม่ได้ครับหมดเวลาการแข่งขันครับ BCC เทโรเอาชนะรังสิต FC ไปได้ 1-0 ครับ